ที่นี่รากเน่านะยอดเน่าด้วยนะเขาใช้เคมีไม่ไหวแล้ว อย่างที่บอกก็ตามผมมา ผมก็มาดูรากเน่า เราก็แก้ปัญหาก็อันดับแรกก็คือ การปรับปรุงสภาพดินปรับ pH ของดินนะแล้วก็ใช้คีโตเมียมนาโนอิลิซิเตอร์แล้วก็ใช้ปุ๋ยน้ำเรียกว่านิวติครอปนะ3ตัวเนี่ย แล้วก็ฉีด ลงไปที่รอบโคนต้น แล้วก็ฉีดบนต้นทั้งหมด รวมถึงฉีดเจาะลงไปในดินนะลึกประมาณ 1-2 เมตร กระจายใต้ทรงพุ่มเนี่ยฉีดทุก7 ถึง 10 วัน ประมาณไม่เกิน 2 เดือนฟื้นหมดทั้งสวน แตกยอดใหม่อะไรต่างๆฟื้นหมดเลย หลังจากนั้นก็จะใช้ ควบคุมมาเรื่อยๆ นั่นก็คือ ใช้ฉีดเดือนละครั้ง ในการป้องกันโรคละพอรักษาโรคได้ก็จะมีทั้งคีโตเมียม มี นาโนลิซิเตอร์นะแล้วมีอีกตัวนึงคือผมเรียกบอทเอฟเป็นสารสกัด จุลินทรีย์คีโตเมียมในการควบคุมโรคเหมือนกันก็ 2-3 ตัวเนี่ยนะก็จะฉีดเดือนละครั้งในเรื่องโรคแล้วก็จะเห็นว่า โรคตอนนี้เนี่ยแทบ 100% นะแทบ 100% ก็ไม่เห็นแหละนะ